วันนี้น้องมดจะพามาดูกันค่ะว่าไม่ได้เก็บไข่สองวันนะคะ จะได้ไข่เยอะแค่ไหน น้องมดรู้อยู่แล้วค่ะ
น้อง
ว่าจะต้องได้ไข่เยอะนะคะ ก็เลยเอาตะกร้ามาหลายใบเลยค่ะมาเริ่มเก็บโรงเรือนแรกกันเลยนะคะ
ค่ะ
น้องไก่ไข่ไว้ให้เยอะมากเลยค่ะ ระหว่างที่น้องมดเก็บไข่อยู่นะคะ
ค่ะ
น้องไก่ก็กินอาหารกันเรียบร้อยหมดแล้วค่ะโรงเรือนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็เกือบมาได้เต็มตะกร้าเลยค่ะ เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องมดจะวางไว้ตรงนี้ก่อนเลย แล้วก็จะไปเก็บโรงเรือนที่สองกันต่อเลยนะคะโรงเรือนนี้ก็ไข่ไว้ให้เยอะไม่แพ้กันเลยค่ะ
คะ
น้องมดเอามาแค่สองตะกร้าไม่พอนะคะ ก็เลยต้องรีบไปเอามาอีกตะกร้าหนึ่งเลยค่ะ ได้มาสามตะกร้าเต็มๆเลยค่ะ หนักเอาเรื่องอยู่นะคะ ไข่ที่เก็บมาได้วันนี้นะคะ ก็มีจัดส่งให้ลูกค้าขาประจำแล้วก็ขึ้นไปส่งที่ร้านด้วยค่ะ เพราะว่าที่ร้านไข่หมดเกลี้ยงเลยเดี๋ยวน้องมดจะไปเช็ดทำความสะอาดอีกนิดหน่อยแล้วก็ปล่อยน้องไก่ได้ออกมาเดินเล่นด้านนอกกันด้วย
เลย
ไข่ไก่สดๆจากฟาร์มน้องมดเลยนะคะ
ค่ะ
สะอาดด้วยที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือหลายร้อยฟองเลยค่ะ เดี๋ยวจะทำการเช็ดทำความสะอาดใส่แผงให้กับลูกค้าขาประจำของเราก่อน
ค่ะ
ส่วนที่ร้านนะคะน้องมดก็จะถือไปเป็นตะกร้าเลยค่ะ
เลย
เพราะว่าแผงหมดนะตกเย็นมาบรรยากาศก็ดีค่ะ
นะคะ
ส่วนน้องไก่ก็เดินเล่นกันในสวนนะคะ เดี๋ยวน้องมดจะให้เดินเล่นแป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ต้อนน้องไก่เข้าเล้ากันเลยถึงแล้วค่ะลูกค้าขาประจำเลยนะคะส่งให้ทั้งหมดสี่แผงและที่เหลือนะคะน้องมดก็จะเอาขึ้นไปส่งที่ร้านค่ะ
มา มา
ที่ร้านก็ไข่หมดเกลี้ยงเลยค่ะ เมื่อกี้น้องมดเดินผ่านหน้าร้านนะคะ
ค่ะ
แอบเห็นมดเต็มไปหมดเลยสงสัยน่าจะมีเศษขนมตกน้องมดก็เลยใช้สเปรย์เดอะบอมตัวนี้ฉีดไปเลยค่ะกลิ่นหอมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นออร์แกนิกค่ะ ไม่รบกวนลูกค้าตามเพดานนะคะ
เลย
ก็มีมดมาเป็นทางเลยค่ะน้องมดก็ใช้สเปรย์เดอะบอมฉีดไปเลยสามารถฉีดในห้องน้ำห้องครัวห้องนอนได้หมดเลยนะคะ
สาม
ฉีดเป็นสเปรย์อากาศก็ยังได้ค่ะเวลาน้องมดมาร้านทีไรนะคะน้องมดก็จะมาฉีดในห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในห้องเก็บของให้ตลอดเลยค่ะ และหลานบอกว่าให้ไปฉีดที่ห้องด้วยค่ะ
ค่ะ
มียุงนะคะ แต่ที่ไหนได้แค่อยากจะโชว์สารน้ำให้อามดดูเท่านั้นเองค่ะได้ของเล่นมาใหม่อวดอามดใหญ่เลย
คะ ค่ะ
และน้องมดก็ฉีดไล่ยุงไปให้หลานหมดเลยนะคะ
เลย
ฉีดเป็นสเปรย์อากาศให้ด้วยหอมหอมเลยค่ะ
ค่ะ